ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ของ วันที่ สิบหก พฤษภาคมและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปันมาด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็ขอบคุณมากเลยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือเจ้านี้ by เอ็ก เค สิบสาม ฝากมา แนวทางล่าง สี่ตัว เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง ก็ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับ แนวทางต่อมาครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางจับชนสองตัวบนกับ เจ้ากฤษธานกฤษและก็เจ้ากลมเกนุสสองเจ้านี้ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ด ศูนย์แปดสามแปดสองแปด ศูนย์เก้าสามเก้าสองเก้า ต่อมาใบนี้เลยก็เป็นแนวทางของ Exchange แนวทางบนล่าง เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้า เก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หก เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ด เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปด เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ ต่อมาใบนี้เลยหนุ่มราชเทวีฝากมา คู่หนึ่งห้าสองห้าหนึ่งหกสองหก และก็แนวทางสามตัวหนึ่งสองห้าหนึ่งสองห้า ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ที่แบ่งปันมาต่อมาครับใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยน้ำทิพย์สมาย ฟังมาเก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง อดีตที่แล้วศูนย์สองสาม ผ่านศูนย์ ในทันใหม่นี้ก็ฝากมาเก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทาง ของราชนกมีโชติแนวทาง สามตัวด้วยเต็มหกแล้วก็เต้นแปด คัด คัดดาบก็เหลือเด่นที่ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งสองห้า สองเก้าห้าหนึ่งแปดเก้าศูนย์เก้าเจ็ดสองเจ็ดเก้า ต่อมาครับเจ้านี้ เค เค เจ้า เค เค ก็ฝากมา ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าหก ศูนย์สองเก้าศูนย์ ศูนย์สามเก้าห้า ศูนย์ห้าเก้าหก ฝากมาหกชุดสองตัวแล้วก็ ชุดสามตัวสองชุด ท่านผู้ชมก็ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอดด้วยนะ ต่อมาเจ้านี้เลย ลือลั่นสนามเมืองฝากมาเน้นล่าง ห้าสี่เจ็ดสี่ เก้าสี่หนึ่งสี่ ห้าหกเจ็ดหกเก้าหกหนึ่งหก ห้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง ของอ.บุญรอด ฝากมาเด่นบนห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสามห้าแปด ห้าเจ็ดห้าเก้า สามห้าศูนย์แปดห้าศูนย์แปดห้าเก้า เก้าห้าสาม สามห้าเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ต่อมาใบนี้ครับท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางของ X เหนือ ฝากมาแนวทาง หนึ่งสองห้า หนึ่งหนึ่งห้า ห้าสองห้า เก้าหนึ่งห้า เก้าสองห้า หนึ่งห้า สองห้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ห้าเก้า เก้าห้า เก้าหก สี่หก ห้าหก ห้าศูนย์ หกศูนย์ X เหนือก็ฝากมาอีกหนึ่งใบด้วยครับ ต่อมาเลยใบนี้ ก็ Zeedar อดีตเก่าๆใบนี้เป็นอดีตเก่าๆ แนวทางดับสิบล่างสี่ตัว ก็ฝากมาหกศูนย์สี่เก้าพัน เจ็ดหนึ่งไม่มีก็พัน เราไป ชมอดีตที่แล้วอดีตที่แล้วก็ฝากมาดับสองศูนย์หนึ่งสาม สองศูนย์หนึ่งสาม อดีตที่แล้วก็ฝากมา ดับสี่ตัว เป็นแนวทาง ดับสิบล่าง อดีตที่แล้วหกห้าพัน แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามเจ็ดเก้าเก้า สามเจ็ดเก้าเก้าแนวทางดับสิบล่าง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลย ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปัน และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เป็นกำลังใจมาประจำด้วย ต่อมาครับ ต่อมาเลยเจ้านี้หนุ่มราชเทวี ฝากมาแนวทางสองตัวหนึ่งห้า หนึ่งหก สองห้าสองหก หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหก ก็ฝากมาสี่ชุด เป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ครับหนุ่มเหนือหนุ่มเหนือ เจ้าหนุ่มเหนือก็ฝากมาเก้าสี่สี่ศูนย์ เก้าหกหกศูนย์เก้าแปดแปดศูนย์ สี่เก้าหกสี่เก้าแปดแปดหกศูนย์ วิ่งรูปเก้ากับศูนย์เก้าหก เลขวินเก้าสี่หกแปดศูนย์ ต่อมาใบนี้ครับแนวทางวิ่งล่างโชน ของชายโกน ฝากมาวิ่งห้า ชนห้าวิ่งห้า ชนตัวเดียวสามสุด ก็ฝากมาชนเลขห้าเลขเดียว ก็เป็นแนวทาง ต่อมาใบนี้ ก็เป็นแนวทาง รวมสามตัว สิบเก้าชุด หนึ่งสองสามหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามห้า หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามแปด สองสามสี่สองสามหก สองสามเจ็ดสองสามแปดสามสี่ห้า สามสี่หกสามสี่เจ็ดสามสี่แปดสามห้าหกสามห้าเจ็ด สามห้าแปดสามหกเจ็ดสามหกแปดสามเจ็ดแปด ต่อมาครับวันนี้ก็เป็นแนวทางโนน้ำสมาย ฝากมาแนวทางสิบหน่วยล่าง หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้าฝากมาสามตัว อดีตที่แล้วหนึ่งเจ็ดเก้า ในทันไหวนี้ก็ฝากมาหนึ่ง เจ็ดเก้า ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย